สวัสดีครับ ผมช่างบาสนะครับ วันนี้ผมมารีวิวอาการ Emberton แปลกๆนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าเขาบอกว่าซื้อมาจากคลองถมนะครับ ซื้อมาในราคาประมาณ 800 บาทครับ แต่ว่าเอามาใช้งานมันใช้ไม่ได้ครับ มันเหมือนจะใช้ได้ แต่ว่าใช้ไม่ได้ เดี๋ยวลองดูว่าใช้ไม่ได้ยังไง ก็เปิดได้ปกตินะครับ อาจจะมีเสียงแตกๆเล็กๆ แต่เดี๋ยวต้องเช็คดู แต่ว่าตรงนั้นยังไม่ใช่ประเด็นของที่จะเอามาให้โชว์นะครับ สังเกตว่าเขากระพริบเชื่อมต่อบลูทูธแต่ไม่มีเสียงตึกๆนะครับ อันนี้อันแรกที่สังเกตนะครับ คือไม่มีเสียงเชื่อมต่อบลูทูธแต่กดเล่นเพลงได้ เร่งได้ ลดได้ กด แต่ไม่หยุด กดได้แต่ไม่หยุด อันนี้ผมเบาเสียงไว้นะครับ แต่พอเราจะ pairing บลูทูธกลายเป็นว่าเสียงมันมาเร่งดังสุดเลย เหมือนกับว่าเครื่องนี้อาจจะเป็น demo หรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่าง
Money ain't a thing, cup jumping like LeBron now.
พอเรากดตรงนี้ค้างปุ๊บแทนที่จะเป็น pairing Bluetooth กลายเป็นว่ามันมาเร่งสุดเลย กว่าจะ pairing Bluetooth ได้ยากมากครับ ต้องกดบางจังหวะถึงจะได้จริงๆ แล้วก็ปัญหาต่อมา เดี๋ยวผมกดให้ดู มันจะมีเสียงแปลกๆออกจากลำโพงได้ครับ หลังจากที่เรากดให้ไปเป็นเมื่อกี้ แล้วก็ ไฟจะติดครบนะครับ ผมไม่เคยเจอเลยครับอาการอย่างนี้ ถือว่าเป็นอาการที่แปลกอย่างยิ่งเลยครับ ตรงนี้กลายเป็นไฟติดทุกดวงแล้ว เดี๋ยวกดยังไงไม่รู้ครับ กดไปกดมาเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง เนี่ยมันเหมือนว่าการกดตรงนี้ครับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งมันจะมีคีย์อะไรบางอย่าง เพื่อบอกอะไรบางอย่าง แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรประมาณนี้ครับ อาการแปลกๆ เดี๋ยวเอาไว้ลองซ่อมแล้วมาดูอีกทีว่าเป็นอะไรครับอันนี้กดให้ไฟดับ บางทีก็ไฟติด งงไปหมด เป็นหลายอย่าง แต่ที่แน่ๆ ปุ่มนี้ผิดปกติ แทนที่จะเป็นแพรบลูทูธแต่มีเสียงแปลกๆ ฝากไว้ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ